สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 1 กรกฎาคม 2568 สวัสดีเช้าวันหวยออกครับทุกท่าน มาครับ มาดูแนวทาง มาดูข้อมูลโค้งสุดท้ายกันต่อ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางหลัก สน.บน เลขเด่นแบบ 4 ตัวของแอดโซยุนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 1890 ทุกท่าน 1890 ต่อมาจะเป็นข้อมูลบนของแอดมุกนะครับ สูตรคำนวณของแอดมุกตัวเด่นอยู่ฝั่งทางซ้ายทุกท่าน ก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ส่วนชุด 2 ตัวนะครับ ที่แอดมุกให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้น ก็อยู่ด้านหลังนะครับ ชุดที่ติด 1 ของอาจารย์ได้ 12 กับ 16 ชุดที่ติด 2 ได้ 27 ชุดเดียวนะครับ ติด 3 ได้ 38 ชุดเดียว ส่วนชุดที่ติด 4 นะครับ มี 41 43 49 ชุดติด 5 ก็มี 58 ชุดเดียวนะครับ ชุดที่ติด 6 มี 61 65 ชุดติด 7 นะครับ มี 72 74 78 ชุดที่ติด 8 นะครับ มี 83 ชุดเดียว แล้วก็ชุดที่ติด 9 ของอาจารย์คำนวณได้ 94 กับ 98 นะครับ แนวทางข้อมูลบนของแอดมุก มาต่อกันที่แนวทางของแอดพนัชกรนะครับ มาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์ งวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 3 กับ 2 มาทั้ง 2 ตัวนะครับ ไปด้านบนทั้งคู่เลยทุกท่าน หวยออก 39206 ทางเดินเลขของอาจารย์ 4 งวดหลังสุดก็ตามที่เห็นนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนตรงกลาง วันที่อยู่ด้านบนนะครับ วันที่ 1 เดือน 7 ปี 2568 ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 2 กับ 3 นะครับ แล้วก็ชุด 3 ตัวของอาจารย์คำนวณได้ 289 389 283 แล้วก็ 293 ข้อมูลชอบชอบส่วนตัว ตามนี้ทุกท่าน แนวทางมาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์ของแอดพนัชกร มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างระยะสั้นนะครับ เลขเด่นตัวเดียวของแอดสมุดบันทึก สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้8ทุกท่าน ได้8ตัวเดียว มาลุ้นกัน8จะมาไหม ถัดมาจะเป็นแนวทางครบล่างของแอดสตางค์นะครับ สูตรครบล่างของแอดสตางค์คำนวณได้ 901 567 ทุกท่าน 901 567 แล้วก็ชุด 2 ตัวที่ให้มาเป็นแนวทาง อยู่ฝั่งทางขวามือนะครับ ใครชอบก็ไปดึงชุดเด่นเอาทุกท่าน ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางล่างขวัญใจมหาชนนะครับของแอดกฤษธนกฤษ แนวทางของอาจารย์ทำได้โดยรวมก็ประมาณ 20 ชุดนะครับ ถ้าชอบก็ไปต่อยอดเอาทุกท่าน วันที่อยู่ด้านล่างสุดนะครับ 1 กรกฎาคม 2568 ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดกฤษนะครับใบนี้เป็นข้อมูลชุด 2 ตัวด้านบนนะครับ อาจารย์ทำได้โดยรวมก็ 15 ชุดทุกท่าน 15 ชุด มาต่อกันที่แนวทางของแอดประชานะครับ สูตรคำนวณของแอดประชาได้ 3 4 กับ 7 8 ทุกท่าน 3 4 กับ 7 8 มัดกันได้ 3 7 3 8 4 7 แล้วก็ 4 8 อาจารย์บอกว่าสูตรทดลองนะครับ วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ 1 กค 2568 ต่อมาใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดนางฟ้าราศีมังกรนะครับ เป็นข้อมูลชุด 2 ตัว แอดนางฟ้าคำนวณได้ 06 07 08 67 68 78 96 97 แล้วก็ 98 ทุกท่าน เป็นข้อมูลชุด 2 ตัว เก่งได้หมดนะครับทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่าง มาต่อกันที่แนวทางของแอดบายมินนะครับใบนี้เป็นข้อมูลด้านล่าง เจ้าของข้อมูลให้มาเป็นแนวทาง 4 ชุดนะครับ มี 37 38 47 แล้วก็ 48 ส่วนชุดที่วงกลมเน้นไม่เพิ่มเติมชุดเดียวก็คือ 38 ทุกท่าน แนวทางของบายมิน มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูล 2 ตัวนะครับ แล้วก็มี 3 ตัวด้วยทุกท่าน 2 ตัวนี้เก่งได้หมดนะครับ เลขวินที่คำนวณได้ก็จะมี 3 7 8 9 2 ตัวอยู่ตรงนี้นะครับ มี 7 3 7 8 7 9 8 3 8 8 แล้วก็ 8 9 3 ตัวอยู่ด้านล่างนะครับ มี 3 7 3 3 7 8 3 8 3 แล้วก็ 3 8 8 นะครับ สูตรคำนวณของแอดบายมินทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางบน 9 ชุดของแอดแสงเดือน งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์หลุดนะครับ ไม่มี 92 อาจารย์คำนวณได้ 91 นะครับ ผิดไปแต้มเดียวสำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับแอดแสงเดือนคำนวณได้ 82 38 70 16 18 72 04 95 แล้วก็ 68 นะครับ เป็นแนวทางบน 9 ชุด วันที่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ วันที่ 1 เดือน 7 ปี 2568 นะครับ มาต่อกันที่ชุดสรุปด้านบนนะครับ ของแอดรัชนกมีโชค ตัวเด่นบนตัวเดียวแอดรัชนกคำนวณได้เลข 9 นะครับ ได้เลข 9 ตัวเดียว 2 ตัวคำนวณได้ 79 เป็นชุดเด่นนะครับ อีกชุดได้ 69 3 ตัวชุดเด่นของอาจารย์ได้แก่ 479 กับ 379 นะครับ ส่วนชุดรองได้ 569 กับ 469 ทุกท่านสรุปบนแอดรัชนกมีโชค มาต่อกันที่แนวทางของแม่พรสวิตนะครับ ชุดด้านบนทุกท่าน 3 ตัวได้ 702 ชุดเดียวนะครับ 702 ชุดเดียว ตัวเด่นคำนวณได้ 0 นะครับ 2 ตัวมี 02 05 แล้วก็ 07 นะครับ อีกชุดด้านล่างนะครับได้ 502 ตัวเด่นของอาจารย์ก็คือเลข 5 นะครับ ส่วนชุดรองนะครับได้ 75 กับ 85 แนวทางของแม่พรสวิตนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอตตานะครับ งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 3 ตัวของแอตตาคำนวณได้ 372 กับ 395 แล้วก็ข้อมูลด้านล่างมี 17 10 70 แล้วก็ 80 นะครับแอตตาติดดาวมาที่ 10 70 แล้วก็ 80 ทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางของผีเสื้อเทวดาให้โชคนะครับ ข้อมูลด้านบนของอาจารย์คำนวณได้ทั้งหมด 6 ชุดทุกท่านมี 9 7 5 4 1 0 3 6 5 9 7 4 1 7 3 แล้วก็ 2 7 8 2 ตัวเหนือใต้ของอาจารย์ก็อยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของพี่ควายคนโก้ ตัวเด่นตัวเดียวของอาจารย์คำนวณได้ 4 2 ตัวได้ 4 3 ชุดเดียวนะครับ 3 ตัวได้ 9 4 5 2 ตัวมี 4 3 4 9 แล้วก็ 5 9 นะครับ มาต่อกันที่ชุดสรุปของแอดนางพารวย งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย 3 ตัวของแอดนางคำนวณผิดไปแต้มเดียวนะครับ คำนวณได้ 238 นะครับหวยออก 932 ขออภัยหวยออก 392 ส่วน 2 ตัวด้านบนของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ มี 29 เข้าเป็นตัวกลับ ข้อมูลด้านล่างหลุดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่าน 3 ตัวของแอดนางคำนวณได้ตามที่เห็นนะครับ ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลชุด 2 ตัว แล้วก็ข้อมูลด้านล่างนะครับ ชุดสรุปขนมไทย ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดพงใจดีนะครับ ตัวเด่นอยู่ด้านบนสุดนะครับ คำนวณได้ 5 กับ 6 ชุดที่ติด 5 ของอาจารย์คำนวณได้ 50 51 52 53 54 แล้วก็ชุดที่ติด 6 นะครับ มี 60 61 62 63 64 ชุดเดียวได้แก่ 56 59 แล้วก็ 69 ด้านล่างสุดเป็นข้อมูลชุด 3 ตัวนะครับ แนวทางของแอดพงใจดี ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ